สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมรายการ Pet Lover
ไปเจอให้ค่ะ
ตายแล้วค่ะ คุณผู้ชมวันนี้มีคนมาแย่งซีนด้วยนะคะนิดนึงนะคะ
<laughs> นิดนึงค่ะ นิดนึงค่ะ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็จิ๊บนะคะ เราสองคนเนี่ยก็นัดกันนะคะที่ร้านนี้นะคะ
อืม
Pet Exacta นะคะ เพราะว่าข้างในเนี่ยมีของเกี่ยวกับน้องหมาแล้วก็ยังมีแบบว่าเป็นขายกาแฟกาแฟให้เราได้นั่งชิลๆนะคะ
ค่ะ ใช่เยอะมาก
วันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมทำร่วมกันค่ะเราจะทำเคสมือถือนะคะ
ค่ะ อือหือ
รูปสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักนะคะ แต่ว่าจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่าค่ะ
ใช่แล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในร้านนี้แล้วนะคะ ข้างในนี้ก็จะเต็มไปด้วยอ c เซสซอรีมากมายเลยทางนี้ก็จะมีเกี่ยวกับแบบที่นอนน้องหมาต่างๆ
เยอะมาก อือหือ
พอเดินเข้าไปข้างในนะคะ
อือหือ
ก็จะเป็นแบบเสื้อผ้า นี่มีแบบว่าคอมโมจิเสื้อผ้าสปอนเซอร์รายการเราด้วยอุ๊ย
ของแต่งต่างๆไอ้
ถ้าอยากให้หมาเราเป็นปลาทองก็เปลี่ยนได้นะคะ
เสื้อผ้าน่ารักน่ารัก
ถ้าเราเบื่อหมาเราอยากเลี้ยงปลาทองก็ซื้ออันนี้ ก็มีอาหารด้านในด้วยค่ะ <gasps> คุณผู้ชม
อือหืออะไรคะ
ดูสิคะผลิตภัณฑ์ของเจ้าไฮของเราค่ะ
อะไรคะ
ก่อนที่เราจะไปทำเคสนะคะ โทรศัพท์กันนะคะ ตอนนี้นะคะ ลูกโป่งมีภาพนะคะ กิจกรรมนะคะ Dog Story นะคะ ที่ The Circle ราชพฤกษ์นะคะ บรรยากาศจะเป็นยังไงเราไปดูกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ที่ The Circle ราชพฤกษ์ได้จัดงานสำหรับคนรักน้องหมา Dog Story Contest ขึ้น ภายในงานนอกจากจะเต็มไปด้วยผู้ที่รักน้องหมา และน้องหมาหลากหลายสายพันธุ์แล้ว ก็มีการออกบูธขายสินค้าต่างๆสำหรับสัตว์เลี้ยงและคนรักสัตว์ไว้อย่างมากมายเลยทีเดียวครับ นอกจากจะพาน้องหมามาเดินเล่นกันแล้วนะครับ กิจกรรมที่พลาดไม่ได้ และได้รับความสนใจจากผู้ที่มาร่วมงานในครั้งนี้ก็คือ การเดินแฟชั่นโชว์ของน้องหมาครับ ในครั้งนี้ก็ได้รับเกียรติจากผู้บริหารใจดี อย่างคุณสุขวัฒน์ด่านเสริมสุข รองกรรมการผู้จัดการบริหาร บริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน ที่มาร่วมส่งความสุขให้กับน้องหมา และคนรักน้องหมาอีกเช่นเคยครับ
วันนี้ผมมีโอกาสมาที่ The Circle ถนนราชพฤกษ์ซึ่งวันนี้ก็มีการจัดงาน Dog Story โดยเจ้าของโครงการร่วมกับร้าน Pet Story ได้มาจัดงานครั้งแรก และวันนี้ผมเห็น ทึ่งนะครับว่าเป็นการจัดครั้งแรกแต่ยิ่งใหญ่ เหตุสำคัญที่สุดมีวัตถุประสงค์ผู้ที่รักน้องสุนัขทั้งหลายนั้นได้จูงน้องสุนัขมาเที่ยวด้วย ซึ่งตรงกับวัตถุประสงค์ Jerhigh ซึ่งอดีต Jerhigh ก็จัดกิจกรรม เพื่อให้สถานที่ต่างๆ ที่ให้คนเข้าไปจับจ่ายซื้อของไปเที่ยวนั้น เปิดโอกาสให้น้องสุนัขมาเที่ยวบ้าง และวันนี้ก็เริ่มที่จะเห็น สิ่งเหล่านี้ที่ Jerhigh ได้ผลักดัน ก็ปรากฏให้เห็นมาอย่างต่อเนื่อง สิ่งสำคัญที่สุด The Circle เห็นวัตถุประสงค์ร่วมกัน ก็เปิดโอกาสให้ผู้ที่รักน้องสุนัขพามาเที่ยว โดยเฉพาะยิ่งร้าน Pet Story นี่
Story
ซึ่งเป็นคุณพี่
อ่าขวัญชัยครับ
ขวัญชัย เป็นเจ้าของร้าน และเป็นผู้ผลักดันร่วมกับโครงการของ The Circle เป็นหัวแรงสำคัญที่จัดงานในวันนี้ ซึ่งผมมาเยี่ยมดูในร้านของพี่ขวัญชัย จัดร้านได้ดีมาก สินค้านี่เป็นระดับพรีเมียม แล้วก็มีลูกค้ามีความรักน้องสุนัขก็มาให้การอุดหนุน
ก็การจัดงานครั้งนี้โดยโครงการ The Circle ราชพฤกษ์เนี่ยร่วมกับทางร้านได้จัดงานแฟชั่นโชว์แล้วทางร้านก็ได้มีส่วนร่วมคือได้เป็นสปอนเซอร์สนับสนุนการประกวดน้องหมาแต่งชุดแฟชั่นโชว์ โครงการ The Circle บนถนนราชพฤกษ์นี่ก็คือสนับสนุนให้ ผู้เลี้ยงสุนัขเนี่ยนำสุนัขมาเดินเที่ยวมาทานอาหารมาช้อปปิ้งได้
คือนับแต่วันนี้เนี่ย
ใช่ครับผม
ในทุกวันที่ไม่มีงานจัด
ก็พามาได้ใช่พามาได้เลยครับมาช้อปปิ้งได้ด้วย
ก็พามาได้ไหม มา ยอดเยี่ยมมาก อย่างไรก็ตามผมก็เชื่อว่าผู้ที่รักน้องสุนัข และอยากจะพาน้องสุนัขมาเที่ยวพร้อมกับตัวเขาเนี่ยไม่ต้องกลัวน้องสุนัขไม่มีอาหารจะทาน ร้าน The Pet Story มีอาหารที่มีมาตรฐานและมีคุณภาพ โดยเฉพาะยิ่ง Jerhigh ก็เป็นส่วนหนึ่งในร้านนี้
ครับผม
ใช่ไหมครับพี่หวานใจ
ครับขายดีมากเลยครับ
ก็ต้องขอยินดีด้วยกับการจัดงานครั้งนี้ ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
บังเอิญที่เรากำลังพูดถึงรายการอยู่นี่ ลูกค้าเขาก็ยืน แล้วก็มือก็ถือ Jerhigh น้องเขาซื้อ Jerhigh ตั้งสามสอง มาทั้งครอบครัว ฝึกให้แต่เด็กๆนี่รู้จักรักน้องสุนัขเลี้ยงน้องสุนัข ซึ่งจะทำให้เด็กมีจิตใจเมตตากรุณา และไม่ใช่มองน้องสุนัขแค่สัตว์เลี้ยงตัวหนึ่ง มองน้องสุนัข เป็นหนึ่งในครอบครัวของเขา ความรักที่เรามีต่อน้องสุนัขเป็นรักกลมเกลียว รักกลมเกลียว ที่เป็นตัวจักรสำคัญเลย ที่ผลักดันให้ผู้ที่รักน้องสุนัขมีการรวมตัวกัน โดยเฉพาะยิ่ง ชมรมชิวาว่าเนี่ย และประสบความสำเร็จเนี่ย ทำให้ผู้รักน้องสุนัขทั้งหลายหลายสายพันธุ์ก็มารวมกัน ในวันนี้เนี่ยผู้เลี้ยงน้องสุนัขเนี่ยในเมืองไทยเนี่ย มีทั้งหมดหลายสิบชมรมต้องชื่นชมพี่เขา
ได้ครับขอบคุณครับ
ต้องชื่นชมพี่เขา นี่นายแบบ นี่ผู้ทำตามแบบ
ใช่ครับ
จะเห็นว่า ผู้ที่เขาให้ความสนใจเนี่ยทั้งสองท่านนะ แต่สำคัญที่สุดเนี่ยคือตัวดึงดูด และอยู่ในชมรมชีวาว่าอีกชมรมชีวาว่ามีจัดงานที่ไหนไปได้ทุกที่เพราะเป็นฉบับกระเป๋า นี่ เท่ไหมเนี่ย
พวกนี้ไม่ใช่สาวก Apple นะครับ สาวก Jerhigh
Don't worry, baby, sometimes things change. Nothing we can do about it now, no way. This doesn't come easy.
ไปไหนเนี่ยกิจกรรมไหน
น้องคนนั้นก็ได้เพราะว่าเมื่อกี้นี้เขายกก่อน
ขาดชิวาว่าไม่ได้
เก้าอี้ขึ้นมาค่ะขึ้นมาน้องน้องน้องมาด้านนี้ค่ะลูกน้องมาด้านนี้ค่ะลูก
หัวหน้าชมรมทั้งหลายเนี่ย เวลามีจัดกิจกรรมอะไรเนี่ยให้พาน้องสุนัขมาเลย ผมเชื่อว่า
รอบนี้มีแต่สาวๆนะคะ
จะทำให้คนที่เลี้ยงน้องสุนัข ยกระดับมาตรฐานคนเลี้ยงน้องสุนัขประเทศไทยเนี่ยเท่ากับระดับโลกด้วยซ้ำ
เออ มาจากใครกันคะเนี่ย
Dogwood blossoms in a late spring rain.
สามสองหนึ่งศูนย์เลยค่ะ
สำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้ที่มองน้องหมาเป็นเหมือนสมาชิกในครอบครัว Jerhigh ก็ขอสนับสนุนแบบเต็มที่เลยครับ